คุณผู้ชมครับ ในทุกๆโรงเรียนก็ต้องมีนักเรียน และก็ต้องมีครูที่ใจดี ครูที่น่ารัก แล้วก็ครูที่ขี้บ่นอย่างคุณครูนิดสังกาดโดยเฉพาะกับแก๊งสาวแซ่บแก๊งเนี้ย
อ้าวนักเรียนกลุ่มนั้นน่ะ
พวกมึงวันเนี้ยกูเจอเจนิดอีกแล้วว่ะ
ทำไมวะ
ก็กูแค่ใส่กระโปรงสั้นมาเขาจะว่าอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เอาน่ามึงเจ๊เขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่มึงอย่าไปคิดมากเลย
พวกมึงมียาพาราปะ
ทำไมวะมึงไม่สบายเหรอ
เปล่ากูแค่ปวดท้อง
กูไม่มีว่ะ มึงมีปะ
เนี่ยเราเป็นอะไรก็บอกสิไม่สบายปวดท้องเป็นอะไรก็บอกลูกไม่ใช่ว่าหายไปเงียบอ่ะกินยาซะ
ที่อาจารย์ทำแบบนี้ เพราะหน้าที่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะหนูดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวหนูขึ้นห้องเรียนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่นิด หนูชักจะไม่ไหวกับเด็กกลุ่มนี้แล้วนะ งานก็ไม่ส่งโดดเรียนอีกเข้าสายด้วย
ใช่ พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ทำอะไรกัน ฮะพวกเธอทำอะไรกัน เออพวกนี้นี่จริงๆเลย
และไม่ว่าครูนิดจะขี้บ่นขนาดไหน แต่ครูนิด ก็ยังรักเด็กนักเรียนของเราเสมอ ครูรักเด็ก เด็กก็รักครู และที่สำคัญ ครูนิด ก็ยังใจดีกับผมด้วย อร่อยจริงๆเลยขอบคุณมากครับครูนิดครับผมขออีกได้ไหมครับอย่างผมหิวมากเลย